สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ อนุทิน โพสต์คอนเฟิร์มยุบสภา ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้กราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการทั่วไปแล้ว ทั้งนี้การกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร มีขึ้นหลังจากที่สมาชิกรัฐสภาเสียงข้างมากมีมติให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับยี่สิบแปด ต้องได้รับความเห็นชอบจากสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสมาชิกวุฒิสภาที่มีอยู่ ซึ่งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน และเป็นพรรคการเมืองที่สนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้นายอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรียุบสภาผู้แทนราษฎร หลังจากที่มีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยลงมติเป็นเสียงข้างมาก ล่าสุดนายอนุทินโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ